สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อย เลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะครับหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขนำโชคลาวพัฒนาค่ะ งวดประจำวันพุธที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับรอบนี้จะเฮงปังดังรวยเหมือนรอบที่ผ่านมาไหมไปตามดูกันได้เลยครับ อาจารย์จะมาเชิญทุกท่านทุกท่านนะครับไปร่วมพิธีเบิกทรัพย์พญานาคครับ ในวันที่
สิบสี่ สิบห้า สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ครับสามวันสองคืนครับนะครับเดี๋ยวเราไปทำพิธีเบิกทรัพย์กันที่ อุตรดิตถ์นะครับที่เดิมนะครับที่เป็นวังนาคินของพ่อศรีสุวรรณนาคราชนะครับนะในตำนานที่เกี่ยวกับพ่อศรีสุโธกับพ่อศรีสุวรรณ ที่มีการทะเลาะกันสมัยยุคเมื่อโบราณนะครับปัจจุบันก็รักใคร่กันดีแล้วนะครับพญานาคนะครับ เรามีความเชื่อว่ามีขุมทรัพย์ เพชรนิลจินดาของท่านเนี่ยท่านเห็นจนเบื่อแล้วนะเพราะฉะนั้นแล้ว เป็นของที่เป็นเรื่องปกติในวังพญานาคนะแต่มนุษย์เราเป็นถือว่าเป็นของมีค่านะครับเราจะไปทำพิธีเบิกทรัพย์กันครับในการเบิกทรัพย์เนี่ยไม่เอาเสียมเอาจอบไปขุดหรอกครับนะเราไปทำพิธีเบิกทรัพย์นะครับสิ่งที่เขาจะให้มา คือสิ่งที่เป็นทิพย์นะประทานออกมาทำให้เรากลับมาแล้วจะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานการค้าการขายธุรกิจนะครับหรือสัมมาอาชีพแล้วก็จะมีโชคลาภประกอบด้วยนั่นเองครับนะนอกจากเราไปทำพิธีเนี่ยเราต้องใช้บุญนำนะครับอาจารย์จึงจัดไปกฐินด้วยทั้งหมดนะครับไปจัดพิธีกฐินไปถวายกฐินก่อนเอาเอาบุญนำหน้านะครับแล้วก็ทำพิธีเบิกทรัพย์ตามนี่จะได้เกิดอานิสงส์ใหญ่นะอาจารย์ก้อย เขาได้รับบุญเขาถึงประทานพรให้เรานะครับมันต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนไม่มีของฟรีเกิดขึ้นใดๆในโลกนะครับต้องบอกก่อนทุกอย่างมีสิ่งแลกเปลี่ยนเช่นเหมือนกับที่เราไปบนบานศาลกล่าวใช่ไหมอาจารย์ก้อยนะฮะไปบนแล้วแล้วก็สำเร็จแล้วก็ต้องไปตอบแทนอย่างนี้นะครับแบบเดียวกันแต่อันนี้อาจารย์ให้ก่อนเลย นะครับให้ก่อนแล้วไปเบิกทรัพย์อีกทีหนึ่งให้ท่านประทานพรท่านก็จะมีความสุขมากท่านก็จะดีใจเมื่อลูกหลานมาหานะครับต้องบอกก่อนว่า ปีนี้เราจัดกันเป็นปีที่หกแล้วนะครับอย่างเป็นทางการนะก่อนทางการที่เราไปจัดกันอีกก็มีนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว พิธีดีๆจัดได้แค่เพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาครับก่อนอื่นต้องบอกว่าเราไม่ได้แค่เบิกทรัพย์นะ เราพาไปเที่ยวด้วยเที่ยวทำบุญไปเก็บเกี่ยวไปชาร์จพลังไปชาร์จแบตไปคลายประจุคลายความเครียดนะครับสามวันสองคืนเนี่ย เราจะไปที่ใดกันบ้างอาจารย์ก้อยมีที่ไหนต่อครับ
ค่ะเราจะพาไปไหว้พระธาตุช่อแฮนะคะเพราะว่าปีนี้เป็นปีขาน
ปีขานปีเสือดุอยู่นะครับ
ค่ะ
เสือใจดีอยู่แต่เพราะเป็นเสือธาตุน้ำในตำราดวงจีนนะครับแต่ความว่าเสือก็ยังไงก็ดุนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราไปรับพลังกันที่เดิมนะครับที่พระธาตุช่อแฮศักดิ์สิทธิ์มากเพราะเป็นพระมหาธาตุนะครับมีตำนานเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเยอะแยะเลยเมื่อก่อนเราเคยไปกันบ่อยนะครับต้องบอกว่าไปแล้วปังนะอาจารย์ก้อย
ค่ะ
ขอสำเร็จกันตรงนี้เยอะมากมีเทวดารักษาครั้งนั้นนะที่เราพาไปจำได้ไหมอาจารย์ก้อยที่อาจารย์บอกเห็นดอกบัวบานขึ้นมา ที่พระธาตุช่อแฮนี่แหละเห็นในนิมิตนะครับนิมิตที่กำลังสวดอยู่ตรงนั้นอ่ะนิมิตดอกบัวบานขึ้นแล้วเปล่งแสงสวยงามมากอาจารย์บอกเลยนะครับนั่นเป็นนิมิตสิ่งที่มหัศจรรย์เกิดขึ้นมีเทวรักษานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวเราไปขอพรกันตรงนี้อีกจากที่นี่แล้วไปที่ไหนกันต่อ
คือนอกจากนั้นเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวถ้ำพญานาคแล้วก็มีถ้ำพระราหูด้วยค่ะ
อ่าแล้วก็อะไรอีก ไปกราบพระมหาเมียมุนี
อันนี้ก็ต้องมีเหตุมีปัจจัยนะคะที่ว่าไปกราบพระมหาเมียมุนีเนี่ยเราไม่ต้องไปถึงพม่าเลย
อ่า อืม
เราสามารถกราบไหว้พระเมียมุนีได้ที่นี่นะคะที่ประเทศไทย นอกจากนั้นยังมีเทพทันใจด้วยเพราะว่ามาเข้าฝันเข้านิมิตอ่าให้ไปตรงนี้ตรงนี้
ครับ อ่า อันนี้เข้าฝันอาจารย์ก้อยนะครับอ่าให้กลับไปอีกนะครับเดี๋ยวปีนี้เราได้กลับไปกันแล้วนะครับ
ค่ะ
พระมหาเมียมุนีเนี่ย มีความสำคัญเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของทางพม่านะครับก็ต้องบอกว่าเทียบเท่ากับพระพุทธชินราชเราเลยทีเดียวนะครับต้องบอกก่อนนะครับพระมหาเมียมุนีเนี่ยที่ทางพม่านี่เขาจะล้างหน้าทุกเช้าแล้วทุกสองชั่วโมงนะครับเขาเรียกว่าเขามีความเชื่อว่าลมหายใจของพุทธะอยู่ที่องค์พระมหาเมียมุนีนะครับนี่คือตำนาน แต่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับอาจารย์บอกเลยนะครับ
จริงๆประเทศไทยเนี่ยผู้หญิงโชคดีนะสามารถเข้าโบสถ์ได้
ครับ
ค่ะถ้าเป็นที่พม่าเขาจะไม่ให้เข้าโบสถ์
ใช่ต้องบอกเลยนะครับคุณได้ไปดูอย่างใกล้ชิด
ไม่ไม่มีไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เข้าโบสถ์ได้แต่ยืนอยู่บริเวณด้านนอกนะ
อืม
เท่านั้น
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเป็นสิ่งดีๆนะครับแล้วก็เราจะไปสร้างพระประจำตระกูล
ค่ะ
นะครับ องค์ละ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เดี๋ยวเราไปสร้างพระประจำตระกูลกันครับนะแล้วไปกราบพระมหาเมียมุนีนี่ด้วยนะครับเอาพระเนี่ยเป็นพระพุทธรูปนะครับเขาจะจารนำตระกูลเราไว้นะครับประดิษฐานที่ศาลาที่ของพระมหาเมียมุนีนะครับ
จานคือการเขียนสลักลงไปบนองค์พระ
ครับว่านามตระกูลนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้อันนี้ต้องล่วงหน้านะครับกระชั้นชิดจานจะไม่รับนะครับเพราะว่ามันจะยุ่งนะครับ
ท่านทำไม่ทันพระท่านทำไม่ทัน
พระท่านทำไม่ทันไม่จะส่งไปปุ๊บท่านจะเขียนเลยท่านก็ต้องเรียกช่างมาเขียนอีกนะครับ
ค่ะพระเนี่ยเอ่อเขียนชื่อประจำตระกูลแล้วก็จะเอาประดิษฐานไว้ที่ ณสถานที่แห่งนั้นนะคะ
ที่ศาลาองค์พระมหาเมียมุนีนั่นเองนะวิหารละกัน
ใช่แล้ว ค่ะวิหารตรงนั้นแล้วก็พระท่านอาจจะมีการสวดกันตรงนั้นทำพิธีกันตรงนั้น
ครับ เราเราสร้างกันแล้วนี่เนาะหลายคนที่เคยไปกับอาจารย์สร้างไว้แล้ว
ท่านใดที่พลาดโอกาสดีๆเมื่อรอบก่อนหลายปีแล้วนานมากแล้วนะคะก็สามารถใช่ก็สามารถที่จะ
ก่อนโควิด
ร่วมเข้ามาได้เรายินดีเป็นสะพานบุญให้นะคะไปทำให้ค่ะก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปไว้ให้เป็นหลักฐานส่งมาให้ดู
ครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ
ค่ะสำหรับทริปนี้เนี่ยเรา รอบนี้เนี่ยเราเบิกทรัพย์พญานาคและทอดกฐินในวันเดียวกันด้วย
และที่สำคัญนะครับอาจารย์ยังมีบุญนะครับท่านใดอยากเป็นเจ้าภาพสังฆทานนะครับไปถวายในพิธีเบิกทรัพย์พญานาคด้วยนะครับแล้วก็ตามวัดต่างๆที่เราจะเดินทางไปนี้อาจารย์จัดเพียงเก้าชุดนะครับชุดละเท่าไหร่ครับอาจารย์ก้อย
สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ
ครับชุดละ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
ค่ะต้องบอกก่อนว่าที่เราไปทุกที่เนี่ยเราจะไปถวายสังฆทานไปทำบุญกันด้วยทุกท่านก็จะได้บุญร่วมกันหมดทุกท่านนะคะ
เป็นมหาสังฆทาน
ค่ะ
อันนี้สำคัญนะครับมหาสังฆทานเนี่ยบุญใหญ่ และที่สำคัญในพิธีเบิกทรัพย์พญานาคเนี่ยตอนที่เราบวงสรวงนะครับเราจะทำเทียน ขอทรัพย์ขอโชคจากพญานาคนะครับซึ่งจะบรรจุชื่อนามสกุลของท่านนะครับ วันเดือนปีเกิดของท่านลงในเทียนนี้นะครับทำพิธีบวงสรวงบูชานะเป็นเทียนของแต่ละบุคคลนะครับท่านละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับจะจุดกันบนพิธีเบิกทรัพย์พญานาคเลยนะครับ
อันนี้เทียนนี้จะเป็นหนึ่งคู่นะคะก็ สลักชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดของเจ้าของดวงชะตาลงไป
ครับ
เมื่อจุดจุดรอบนี้เนี่ยก็คือถ้าไม่หมดเราจะไม่จุดจนหมดนะคะ ก็คือจะนำส่งกลับให้เจ้าภาพค่ะ
ครับเราจุด
เพื่อเป็นสิริมงคลต่อไป
เสร็จแล้วกลับมาแล้วก็จัดส่งให้ทุกท่านนะครับในราคาชุดละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับบรรจุชื่อนามสกุลของท่านนะครับวันเดือนปีเกิดของท่านนะครับลงในแผ่นยันนะครับแล้วอาจารย์ก็จะบวงสรวงขอเสร็จแล้วอาจารย์ก็จะ ทำพิธีตรงจุดนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นพิธีที่ถือว่าไฮไลท์พิธีเบิกทรัพย์นี่ไฮไลท์เลยนะครับท่านใดสนใจรีบทักเข้ามาครับ เนื่องจากโควิดมาสามปีใช่ไหมครับมันก็ว่างเว้นไปเพราะฉะนั้นแล้วปีนี้เราไปชาร์จแบตเตอรี่ ไปสูดอากาศที่สดชื่นนะครับเพราะเราขึ้นไปถึงแพร่เลยนะครับอากาศดีมากนะครับเราต้องบอกว่าใครไม่ได้ไปรอบนี้ถือว่าพลาดครับ ท่านใดสนใจจะร่วมเดินทางไปสามวันสองคืนคือวันที่
สิบสี่ สิบห้า สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ไปในพิธีเบิกทรัพย์พญานาคนะครับไปทอดกฐินด้วยไปรวมไปทำพิธีร่วมกันนะครับก็ไปชาร์จแบตเตอรี่สนใจติดต่อเข้ามาจองที่พักด้วยนะครับ
Everybody shake it, baby.
ก่อนจะดูรอบนี้เราไปดูรอบที่แล้วนะคะเมื่อรอบที่แล้วอาจารย์พงศกรให้เลขหนึ่งสี่สองสามแปดห้าหกนะคะ
ดาวเด่นให้สามกับห้ามาหนึ่งตัวครับนะครับทำให้เลิกบนออก
หกสามหกค่ะ
เลิกล่างออก
เก้าหกค่ะ
อ่าในชุดกลุ่มดาวเจ็ดดวงก็จะไปเข้าสามตัวคือเลิกบนนะครับหกสามหกนั่นเองครับนะดาวเด่นเข้าเลขสามนั่นเองนะครับยังไงก็จับคู่โดนสามหกหกสามแน่นอนเฮงปังนังปุริเย่ครับส่วนดาวดับ ให้ไว้แล้วที่เลขปลดหนี้ลาวพัฒนาดาวดับรอบที่แล้วเป็นยังไงอาจารย์ก้อย
ก็ยังดับสนิทอยู่นะคะ
ดับสวยๆ
สำหรับสมาชิกนะคะอาจารย์พงศกรให้ดับหลักร้อยเอาไว้ห้ากับศูนย์
ก็สนิท
ค่ะ
นะฮะ
สำหรับเลิกบนนะคะหลักหน่วยอาจารย์พงศกรให้เลขสามค่ะ
ครับ
เลิกล่างจะเป็นเลขเก้าหลักหน่วย
หลักหน่วยนะครับ
ก็ยังดับสนิทอยู่อ่า
แม่นยำนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้ลดคอสลงนะครับ นะก็เพราะฉะนั้นแล้วกลุ่มดาวตัวนี้ บางชุดที่ท่านไม่ได้รับอย่างดาวดับหลักร้อยมันอยู่ในกลุ่มของ วี วี ไอ พี นะครับท่านใดสนใจเข้ากลุ่มตัวเลข วี วี ไอ พี ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับจะมีแอดมินคอยดูแลให้อยู่ตามเงื่อนไขนะครับ ครับเดี๋ยวรอบนี้เรามาดูกันจากการคำนวณดวงดาวดาราศาสตร์โหราศาสตร์และระบบของนาซาแล้วจุดพิกัดวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันหกสิบห้า นะครับตรงกับวันพุธนะครับที่ประเทศลาวช่วงเวลาโฟกัสไปที่ช่วงเวลาที่กองสลากลาวกำลังหมุนนั่นเองจึงมีกลุ่มดาวเจ็ดดวงดังต่อไปนี้ครับดวงที่หนึ่งคือดาวจันทร์
เลขสองค่ะ
พระราหู
เลขแปดค่ะ
ดาวอังคาร
เลขสามค่ะ
ดาวศุกร์
เลขหกค่ะ
ดาวเสาร์
เลขเจ็ดค่ะ
ดาวเกต
เลขเก้าค่ะ
ดาวพฤหัสบดี
เลขห้า
ครับสอง แปด สาม หก เจ็ด เก้า ห้าดูผังประกอบนะครับในกลุ่มดาวเจ็ดดวงนี้เดี๋ยวให้อาจารย์ก้อยจับคู่ดาวให้ท่านผู้ชมฟังนะครับอาจารย์ก้อยครับจับคู่ดาวตั้งแต่เลขสองเลยครับ
ค่ะเลขสองนะคะจับคู่ได้เป็นสองแปด สองสาม สองหก สองเจ็ด สองเก้าและสองห้าค่ะเลขแปดจับคู่ได้เป็นแปดสาม แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้าและแปดห้าค่ะเลขสามค่ะจับคู่ได้เป็นสามหก สามเจ็ด สามเก้าและสามห้าค่ะเลขหกค่ะจับคู่ได้เป็นหกเจ็ด หกเก้า หกห้าค่ะเลขเจ็ดจับคู่ได้เป็นเจ็ดเก้า เจ็ดห้าคู่สุดท้ายคือเก้าห้าค่ะ
ครับจับอย่างนี้จะได้ทุกคู่นะครับในกลุ่มดาวเจ็ดดวงนี้เดี๋ยวเรามาดูดาวอ่อนองศาและแก่องศากันนะครับดาวที่แก่องศาได้แก่ดาวเสาร์ครับ
เลขเจ็ดค่ะ
ยี่สิบเอ็ดองศาสี่ลิบดาดาวทำการมนนะครับได้ภูมิปาโลเลิกนะครับดาวดวงต่อมาคือดาวเกตครับ
เลขเก้าค่ะ
ยี่สิบเอ็ดองศาเช่นกันแต่ลิบดาแก่กว่านะครับคือสี่สิบเอ็ดองศานะครับ นะโดนระวังลูกพิษสุนัขนะครับแล้วก็ภูมิปาโลเลิกนะครับดาวดวงต่อมาคือดาวพระราหูครับ
เลขแปดค่ะ
ยี่สิบสององศาสิบลิบดานะครับได้มหัทโนฤกษ์ ดาวแก่องศาเจ็ดเก้าแปดนะครับเดี๋ยวมาดูดาวอ่อนองศากันครับในกลุ่มดาวอ่อนองศานี่ เออไม่มีนะครับตอนนี้ชุดนี้นะครับจะอยู่ในกลุ่มดาวแก่องศาหมดเลย อ่าเดี๋ยวเรามาดูดาวเด่นดีกว่านะครับดาวเด่นคำนวณออกมาแล้วดึงออกมาในกลุ่มเจ็ดดาวดวงนี้แหละนะครับจึงมีดาวเด่นๆด้วยกันทั้งหมดสองดวงดาวครับดวงที่หนึ่งคือดาวพฤหัสบดี
เลขห้าค่ะ
ดวงที่สองคือดาวจันทร์
เลขสองค่ะ
ห้ากับสองอย่างน้อยต้องมาถึงตัวนะครับตัวนี้เป็นดาวเด่นหรือท่านจะนำไปรูดก็ได้นะครับถ้าดาวห้ามาครับจันก้อย
ถ้าดาวห้ามาจับคู่ได้เป็นห้าเก้า ห้าเจ็ด ห้าหก ห้าสาม ห้าแปด และห้าสองค่ะ
ถ้าถ้าสองมา
ถ้าสองมาจับคู่ได้เป็นสองแปด สองสาม สองหก สองเจ็ด สองเก้า และสองห้าค่ะ
ครับท่านก็เลือกเอานะครับในกลุ่มดาวเด่นออกมาก็จะได้สองดวงท่านก็เลือกจากสองดวงนี้นะนะถ้าไม่หลุดเนี่ยน่าจะเฮงปังดังรวยอีกครับนะครับอ่าท่านบอกว่าอยากได้เลขเจาะเอาเอาไปเลยครับเลขเจาะถ้าห้ามาก็จะมีห้าหก ห้าสาม ห้าสองครับ ดาวเจาะเลขสองนะครับก็จะเหลือสองสาม สองแปดและสองเก้าครับอ่าท่านก็ดูเอาไว้ประกอบแนวทางนะครับส่วนดาวดับเราใส่ไว้แล้วที่เลขปลดหนี้ลาวพัฒนาออกแล้วนะครับขอให้ทุกท่านเฮงดังปังปูริเย่ครับ
ค่ะ ท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะคะสำคัญอย่ากดข้ามโฆษณาเนาะ อ่าวันนี้เราสองคนลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีโชคลาภกันทั่วหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Everybody shake it, baby.